ขอไปเล่นกับเพื่อน แล้วถ้ามันไปเห็นมันจะเสียใจไหมอะแบบนี้จะเรียกว่าทำให้มันเสียใจไหมอะ
อืม ข้าถึงบอกไงว่า เองมันยังเด็กเองมันยังเด็กน้อยจาคอป
ผมต้องทำยังไงอะ
ไม่รู้เว้ยของบางอย่างต้องเรียนรู้เอง มันไม่มีคู่มือการใช้นะเว้ยชีวิตคนนะ ยังไงยังไง
ไม่ยังไงใจรักมันบอกแล้วว่า friend zone friend zone ก็คือ friend zone สิ ถ้ามันส่งรูปอะไรให้ลุงเนยขอดูหน่อยดิ
ให้ดูไม่ได้หรอกเพราะว่าทำไม่เป็น
ใส่หมวกกันน็อกอยู่เนี่ย สะพายกระเป๋าด้วยเนี่ย
โอเคผมเข้าใจ
เดี๋ยว อันนี้คือลุงใช่ไหม
ก็รูปนั้นนะ
รูปไหน
สวัสดีครับคุณเนเจอร์
มันเป็นรูปยังไง
ที่แกใส่เสื้อคู่กันอ่ะ
สวัสดีครับ
มายังจะได้เล่นอีกไหมครับเนี่ย
อ๋อวันนั้นไปปั่นจักรยานเล่นกัน
อืม
คุณเนเจอร์ครับผม
ปั่นจักรยานเล่นเอง
ครับผมว่าว่าว่า
ยังยังมีชิงธงอีกไหมครับ
มีครับ
อยู่ดีๆก็มาบอกลุง
ผมอยู่ทีมคุณเนเจอร์ด้วยได้ไหมครับ
อะไร
ว่า
ผม
จะให้จาคอบ
<laughs> ได้ครับ
พา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขับรถ
ครับครับ
ไปตรงอากินะ
อือฮึ ยังไงอีก
แค่นั้นแหละ
เนี่ยเหรอก็มันไม่เห็นบอกขอบเลย
วันนี้ขึ้นเขาหรือเปล่า
มันบอกจะให้พาไปดูแมปอากินะบอ
สดไหมล่ะ เอาปะล่ะ
เฮ้ย
กว่าจะจาคอบรู้แค่นั้นแหละ
ล่ะ
ใจดีใจดี
ไม่อยากยุ่งเรื่องเด็กสาวมาก
อ๋อ
เดี๋ยวจะ
ไม่เป็นเพื่อนกัน
มีปัญหา ก็เป็นเพื่อนก็ดีแล้ว
มันทำจาขอบเสียใจเหรอ
กิจกรรมจบแล้วนะครับ
อันนั้นเรื่องของเอง
ทำจาขอบเสียใจเอ้า
อย่าทำให้หลานข้าเสียใจแล้วกัน
ขอบยังทำใจไม่ได้
กิจกรรมจบแล้วนะครับ
แล้วทีแล้วทำไมคือมันทำให้ขอบเสียใจทำไมมันทำได้เล่า
คนที่มาทดลองนะครับขอบคุณครับ
อ้าว ก็นั่นมึงไง
ว่า
แล้วผมยังไม่ทำอะไรเลยแล้วมันก็มาหักอกจาขอบ
โอ้มาช้า
อ่าแยกย้ายแยกย้ายรออะไรกลับ
เดี๋ยวต้องไปแก้ก่อน
มาทางนี้สิ เองรู้ใช่ไหมว่า
ลูก อะไรครับ
ที่มันแบบ
แบบ
บอกกับเองว่าเป็น friend zone อ่ะ
ครับ
มันเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจะขอไปสารภาพกับมันมั้งมันคงอึดอัดแหละ
ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่อยากเสียเองไปใช่ไหม
คงงั้นนะครับไม่รู้ดิ
เออเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบ เพื่อนคนหนึ่งจะไม่อยากเสียเพื่อนคนหนึ่งไปเพราะว่าถ้าความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนอ่ะเข้าใจป่ะ เข้าใจไหม
ยังไงอ่ะยังไม่เข้าใจ ลุงพูดอะไรเนี่ย
อะไรวะ ก็ถ้าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปวันหนึ่งสมมติเองรักกันเองเลิกกันก็มันก็เลิกกันได้ใช่ไหมคนเราอ่ะพอเลิกกันเองจะเป็นเพื่อนกันได้เหรอไม่มีทางหรอก
ครับ ได้ก็ก่อนหน้านี้เรายังเป็นเพื่อนกันมาก่อนเลย
เชื่อ นั่นมันก่อนหน้าเว้ยบางสถานะมันเปลี่ยนแล้วมันไม่เหมือนเดิม
นี่ไงพอมันบอกว่าจามันไม่เป็น มันไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับจาขอบจาขอบก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม สนิทกันมากกว่าเดิมด้วยมั้ง
ก็ดีแล้ว
แล้วลุงว่ามันไม่ work เหรอถ้าสมมติ ไม่เอาอ่ะขอบไม่อยากคิดไปเอง
ไม่ได้บอกให้คิดไปเอง บอกแค่ว่าดูแลมันด้วยเข้าใจไหม
แต่ตลอดอยู่แล้วมันเป็นเพื่อน number one
นั่นแหละ ดีแล้ว
ครับ
ไม่อยากให้
ทำดีแทบตายสุดท้ายแค่
หลานข้าต้องเสียใจนะ
friend zone นี่เราคุยกันแบบแมนๆเลย
ว่า
ก็นั่นแหละทำดีแทบตายสุดท้ายแค่ friend zone แต่ friend zone แล้วไง friend zone ก็คือเพื่อนถูกต้องไหมแล้วเพื่อนทำไมจะดูแลเพื่อนไม่ได้ถูกต้องปะ นี่โคตรคมเป็นไง active
เฮ้ย เอ็งมันยังเด็กจาคอบ
อ๋อ
เอ็งยังไม่เข้าใจหรอก ว่า ความหมายของ สิ่งที่ผู้หญิงเขาพูดอ่ะ มันไม่ได้หมายความอย่างนั้นทั้งหมดหรอก ผู้หญิงอ่ะเขามีร้อยก็พูดแค่หนึ่ง ไอ้ผู้ชายอย่างเราอ่ะมีหนึ่งอ่ะพูดไปร้อย
จริง เฮ้ย
เข้าใจไหม
ก็จริงนะ วันนั้นจาขอบพูดไปหมดเลยอะ
เพราะนั้น อย่างหลานข้าเนี่ย มันพูด พูดแค่นั้นก็ถือว่าเยอะสำหรับมันแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ได้บอกว่ามันรู้สึกยังไงกับเองนะอันนี้ข้าก็ไม่รู้
ครับ
แต่แค่ว่า ข้าเห็นเองเป็นเพื่อนที่ดีของมันวัน วันที่ ชิงตัวสภาถึงเลือกเองเป็นคนดูแลมันเพราะว่าคิดว่า
ครับ
เองเนี่ย น่าจะไม่ได้ทำร้ายอะไรกับมัน น่าจะเป็นคนที่
ผมไม่ทำมันหรอก
หวังดีกับมันได้ในฐานะที่เป็นเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหม
แน่นอนครับ
ทีนี้วันชิงตัวสภาเนี่ยมันไม่มีแล้วแต่ว่า ในปัจจุบันน่ะ ข้าก็ไม่ได้อยากให้หลานข้าจะต้อง มีความเจ็บปวดอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน ฝากสิ่งนี้ไว้กับเองด้วยแล้วกัน
ขอไม่ทำให้มันเสียใจหรอกนะ
นะ
แต่จาขอบห่วงอยู่เรื่องนึง
เอ๊ะ ว่า
ก็ถ้ามันบอกว่ามันเป็น friend zone กับจาขอบใช่ไหม แล้วแบบ ขอบไปเล่นกับเพื่อน แล้วถ้ามันไปเห็นมันจะเสียใจไหมอะแบบนี้จะเรียกว่าทำให้มันเสียใจไหมอะ
ข้าถึงบอกไงว่า เองมันยังเด็กเองมันยังเด็กน้อยจะคอบ
ผมต้องทำยังไงอะ
ไม่รู้เว้ยของบางอย่างต้องเรียนรู้เอง มันไม่มีคู่มือการใช้นะเว้ยชีวิตคนนะ หาเอาเอง
ครับ
ข้าแค่เป็นห่วงหลานข้าแค่นั้นแหละ
อืม ผมสับสนเลยเนี่ยตอนแรกก็ไม่สับสนแล้วลุงมาพูดแบบนี้ผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน เข้าใจไหม
ได้ครับได้ครับลุง
See you.
แต่ดีดีโด
ดุนดุง
อยู่ตรงไหน
โอ้
ดาดีอยู่ไหน
ดีได้ได้ดินเดียงดุนดุง
ดาดีได้ยินไหม
ดะโดดุนดุง
ได้ยินไหม
ดุนดุงดูไดดับ
ลุงอยู่ตรงที่เดิม
ดุงดูดีเดิม ดำดังได้ดับดับ
ดาบ
ดอดับดูดาดับ
ดาบ